สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน มาพบกับรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ Thai กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทย อยู่กับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิท นำเสนอข่าวสารมากมายรวมทั้งสาระน่ารู้จากทั่วโลกครับ โดยจะไปดูที่สถานการณ์ล่าสุดที่อินเดียที่มีเหตุสลดรถไฟประสานงาชนตกรางจนมีผู้เสียชีวิตกว่า สองร้อย คน หรือจุดยืนของสหรัฐที่ไม่ต้องการให้มีการหยุดยิงในสงครามยูเครนหากรัสเซียไม่ถอนทัพ ส่วนจีนก็ เรียกร้องให้มีการหยุดส่งอาวุธให้กับยูเครนที่กำลังรบกับรัสเซียมากว่าปีแล้ว และมาดูความสนใจของสื่อนอกเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของศิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลในฐานะตัวเต็งรัฐมนตรีคลังของไทย ส่วนที่สหรัฐกลุ่ม LGBTQ ไม่สนใจแรงกดดันในรัฐฟลอริดาและเดินหน้าจัดงานเทศกาล Gay Days ที่รัสเซียอเล็กเซย์ นาวาลนีผู้นำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลรัสเซียร้องขอจิงโจ้และอะไรมากมายเพื่อมาแก้เบื่อ และสุดท้ายวันนี้นะครับ มารู้จักแชมป์สะกดคำยากเวที Spelling Bee คนล่าสุดทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ Thai ครับ ครับเรื่องแรกวันนี้ก็ต้องไปดูสถานการณ์ที่อินเดียนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณรัฐพล
ครับเป็น เหตุที่น่าสลดแล้วก็ทำให้ทุกคนตกใจนะครับ
ครับ
เกิดเหตุรถไฟโดยสารสองขบวนประสานงากันและตกรางในรัฐโอริสาทางตะวันออกของอินเดียในวันศุกร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สองร้อยเจ็ด คนและบาดเจ็บกว่า เก้าร้อย คนนะครับ โดยมีผู้โดยสารจำนวนหนึ่งยังคงติดอยู่ในโบกี้ที่พลิกคว่ำอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ของทางการรถไฟภาคใต้ของอินเดียเปิดเผยผ่านแถลงการณ์ว่าเหตุสลดดังกล่าวนี้เกิดขึ้นหลังรถไฟขบวนโคโรมันเดลเอ็กซ์เพรสซึ่งวิ่งจากเมืองกัลกัตตาไปยังเมืองเชนไนเกิดประสานงากับรถไฟขบวนที่ชื่อว่า Howrah Superfast Express ก่อนที่จะตกรางลงไปนะครับ ผู้บริหารของเขตบาลาเซอร์ของรัฐโอริสาซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุเปิดเผยว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ด คน ขณะที่หัวหน้าเลขาธิการรัฐโอริสาระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายร้อยคนนะครับพร้อมกับรถพยาบาลและรถโดยสารจำนวน อย่างน้อย เจ็ดสิบห้า คันนั้นได้มาอย่างที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันภาพถ่ายณที่เกิดเหตุที่มีการเผยแพร่ออกมาให้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยปีนเข้าไปในโบกี้รถไฟที่ชนกันจนตกรางเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียได้รับแจ้งเหตุการณ์นี้แล้วและยังทวีตข้อความแสดงความเสียใจต่อผู้ประสบเหตุและระบุว่าปฏิบัติการกู้ชีพยังคงเดินหน้าต่อไปณจุดเกิดเหตุและมีการนำส่งความช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่ทำได้ให้กับผู้รอดชีวิตที่รักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับทางด้านรัฐมนตรีอาชวินี อาอิชนอร์ ซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องระบบขนส่งระบบรางของรัฐบาลกลางนั้นทวีตข้อความด้วยว่านอกจากทีมกู้ชีพจากเขตใกล้เคียงในรัฐโอริสาแล้วกองกำลังเคลื่อนที่เร็วเพื่อรับมือภัยพิบัติแห่งชาติรวมทั้งทีมงานของรัฐบาลกลางและกองทัพอากาศได้ส่งคนเข้าไปยังบริเวณพื้นที่เกิดเหตุเพื่อให้ความช่วยเหลือในปฏิบัติการต่างๆแล้วนะครับ
ครับนั่นก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ดำเนินอยู่นะครับถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรเพิ่มเราก็จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ติดตาม VOA Thai นะครับมาที่เรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซียกันบ้างครับคุณรัฐพลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการหยุดยิงในสงครามยูเครนโดยบอกว่าท่านนั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเงื่อนไขข้อตกลงสันติภาพที่เขาบอกว่าเป็นธรรมและถาวรซึ่งในกรณีนี้หมายถึงการถอนกำลังของรัสเซียออกจากอาณาเขตของยูเครนด้วยแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐประกาศยืนยันจุดยืนดังกล่าวระหว่างเยือนฟินแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ขององค์การนาโต้นะครับโดยมีการระบุด้วยว่าการหยุดยิงที่เพียงแค่คงไว้ซึ่งเส้นแนวรบดังที่เป็นอยู่และเปิดทางให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินหน้ารวบรวมอาณาเขตที่กองทัพมอสโกยึดมาไม่ใช่สันติภาพที่เป็นธรรมและถาวรทั้งยังเป็นการส่งสารผิดๆไปยังมอสโกและผู้ที่อาจทำการรุกรานผู้อื่นทั่วโลกด้วยบลิงเคนกล่าวด้วยนะครับว่าสหรัฐจะช่วยส่งเสริมความพยายามสร้างสันติของประเทศอื่นๆตราบที่ประเทศเหล่านั้นสนับสนุนและเคารพกฎบัตรขององค์การสหประชาชาติและอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและอิสรภาพของยูเครน ในส่วนของสถานการณ์การสู้รบนะครับทางองค์ทัพอากาศยูเครนเพิ่งเปิดเผยผ่านแถลงการณ์ในวันศุกร์ครับว่าระบบป้องกันทางอากาศยานของตนได้ยิงขีปนาวุธสิบห้าลูกและโดรนยี่สิบเอ็ดลำที่รัสเซียส่งมาโจมตีกรุงเคียฟตกไปได้หมด แต่ว่าก็มีเหตุที่ผู้ ที่อยู่ในกรุงเคียฟได้รับบาดเจ็บจากเศษซากของขีปนาวุธและโดรนที่ถูกยิงตกอย่างน้อยสองคนนะครับขณะเดียวกันนะครับกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุในรายงานข่าวกรองที่ออกมาในวันศุกร์ว่ารัสเซียน่าจะกำลังเผชิญกับภาวะยากลำบากเฉียบพลันนะครับที่ต้องตัดสินใจว่าควรจะเสริมกำลังป้องกันพรมแดนของตนหรือส่งกำลังไปเสริมทัพในพื้นที่ของยูเครนที่ตนควบคุมอยู่ดีอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของยูเครนนะครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งคุณนพรัตน์
ครับ
เราเห็นบทบาทของจีนในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์ยูเครนนะครับ
ครับ
และจีนก็พยายามรักษา ความเป็นกลาง
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีเจ้าหน้าที่พิเศษด้านยูเครนโดยเฉพาะของจีนนะครับ
ครับ
ชื่อหลี่ฮุยเขาได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆเนี่ยหยุดส่งอาวุธเข้าไปในพื้นที่สมรภูมิแล้วก็เรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพครับ การแสดงความเห็นของหลี่ฮุยเกิดขึ้นขณะที่รัฐบาลสหรัฐแล้วก็ประเทศพันธมิตรในยุโรปเพิ่งส่งจรวดแล้วก็รถถังไปยังยูเครนเพื่อที่จะช่วยทหารยูเครนให้ยึดพื้นที่คืนมาได้จากรัสเซียนะครับ
ครับ
นายหลี่เนี่ยกล่าวว่าทางรัสเซียและยูเครนยังคงเปิดประตูสำหรับการเจรจากันแต่ที่ไม่บอกนี่ก็คือว่าไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าจากนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ
อืม ครับ
ทั้งนี้รัฐบาลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นกล่าวว่านโยบายของรัฐบาลปักกิ่งคือการรักษาความเป็นกลางคุณนพรัตน์
อืม
และต้องการเป็นผู้ประสานการเจรจาแต่ในทางการเมืองแล้วในปักกิ่งให้การสนับสนุนรัฐบาลมอสโกนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ก็กล่าวครับว่ายังคงมีโอกาสน้อยนะที่จะเกิดความคืบหน้าจากการเยือนรัสเซียและยูเครนของนายลีเพราะยังไม่มีฝ่ายใดหมายถึงไม่มีทั้งยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะหยุดต่อสู้กันณขณะนี้ครับ
อืม อืม ครับ
สำหรับจีนนะการส่งเจ้าหน้าที่พิเศษไปทำงานด้านนี้อย่างน้อยเขาบอกว่าเป็นการแสดงโอกาสว่ารัฐบาลปักกิ่งนั้นสามารถที่จะขยายสิ่งที่ตนทำได้ทางการทูตบนเวทีโลกนะครับ
ครับ
นายหลี่กล่าวว่าจีนเชื่อว่าถ้าต้องการให้สงครามจบจริงๆเพื่อรักษาชีวิตและทำให้เกิดสันติภาพเขาบอกมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องหยุดส่งอาวุธไปยังสมรภูมิรบคุณนพรัตน์
ครับ
บอกด้วยนะบอกว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์ก็จะรุนแรงมากขึ้นใช้คำภาษาอังกฤษว่า spiral up นะครับนักข่าวแปลมาอย่างนั้น
ครับอืม
รัฐบาลปักกิ่งนั้นเปิดเผยแผนสันติภาพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์แต่ พันธมิตรของยูเครนนะบอกว่าประธานาธิบดีปูตินนั้นต้องเป็นผู้ถอนกำลังของรัสเซียออกจากยูเครนซะก่อนคล้ายๆกับที่คุณนพรัตน์
อืม
พูดเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับจุดยืนของสหรัฐนะฮะ
ครับ
ขณะเดียวกันประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตือนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะบอกว่า จะมีผลกระทบตามมานะแต่ไม่ได้บอกว่าคืออะไร
ครับ
ถ้าปักกิ่งส่งอาวุธหรือว่าส่งทหารเพื่อสนับสนุนการบุกยูเครนของรัสเซีย ย้อนกลับไปที่ผ่านมาเราเห็นจีนซื้อน้ำมันแล้วก็ก๊าซจากรัสเซียนะครับซึ่งรายได้เหล่านี้เนี่ยช่วยพยุง
ครับ
รายได้จากการขายสินค้าของรัฐบาลเครมลินหลังจากที่สหรัฐยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นใช้มาตรการลงโทษต่อสินค้าจากรัสเซีย
อืม
อย่างไรก็ตามถึงแม้จีนจะซื้อสินค้านะคุณนพรัตน์แต่ว่ารัฐบาลปักกิ่ง
ครับ
ยังไงรู้ไหมครับ
ครับ
ยังคงระมัดระวังที่จะดำเนินการใดๆซึ่งอาจจะทำให้ ตัวเองเนี่ยถูกมาตรการลงโทษจากชาติตะวันตก
อืม
อืม
ก็พยายามยกระดับบทบาทตัวเองแต่ต้องระวังตัวด้วยว่าจะเล่นบทยังไงนะครับจากเรื่องของยูเครนรัสเซียสหรัฐเราตีวงแคบลงมาที่สหรัฐกับรัสเซียกันบ้างคุณรัฐพลเป็นเรื่องของท่าทีล่าสุดของทำเนียบขาวนะครับที่บอกว่าต้องการจะให้ทางเครมลินกลับมาเจรจาโดยพร้อมที่บอกว่าไม่ตั้งเงื่อนไขใดๆนะในกรณีการหารือกรอบการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์หลังจากสหรัฐเพิ่งจะประกาศเดินหน้ามาตรการตอบโต้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งก็เป็นคนประกาศระงับการดำเนินการตามสนธิสัญญาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐไปนะครับคือเรื่องของเรื่องคือเจค
ใช่ ครับ ครับ
ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวระบุระหว่างเข้าร่วมงานประชุมประจำปีของ Arms Control Association ในกรุงวอชิงตันในวันศุกร์ครับว่าสหรัฐต้องการจะจัดตั้งกรอบการทำงานด้านการลดอาวุธนิวเคลียร์ก่อนที่สนธิสัญญาฉบับสุดท้ายฉบับปัจจุบันที่ชื่อ New Treaty เอ่อ New Star Treaty เนี่ยจะหมดอายุลงอันนี้เป็นรายงานของนิตยสาร Time นะครับในขณะที่ เอ พี ก็บอกว่าคำยันของซัลลิแวนนี้มีออกมาเนี่ยเพราะว่าปูตินประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าจะระงับความร่วมมือด้านการตรวจสอบขีปนาวุธและก็หัวรบนิวเคลียร์ภายใต้สนธิสัญญาดังกล่าวขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนั้นก็ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆก็เพราะจากกรณีการที่มอสโกส่งกองทัพเข้ารุกรานยูเครนนะครับอย่างไรก็ดีนะครับในการประกาศครั้งนั้นเนี่ยทางผู้นำรัสเซียระบุว่ามอสโกจะยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ภายใต้สนธิสัญญานี้ต่อไปก็คือไม่ให้มีการตรวจสอบว่ามีอะไรบ้างแต่จะควบคุมไว้ทีนี้มีแหล่งข่าวสองคนจากรัฐบาลสหรัฐที่เขาบอกไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะบอกกับผู้สื่อข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและรัฐบาลเนี่ยก็ยินดีจะทำตามเงื่อนไขการจำกัดหัวรบนิวเคลียร์แต่จนกระทั่งวันสิ้นสุดของสนธิสัญญานี้ซึ่งจะหมดลงในวันเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก นะครับนี้การประเมินรายละเอียดกรอบการทำงานในอนาคตหลังจากสนธิสัญญานี้จบลงเขาบอกไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เลยเพราะว่าตอนนี้มันมีจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ามีการสำรวจโดย
ครับ
Federal of American Scientists บอกว่าจีนเองก็น่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ราว สี่ร้อยสิบ หัวขณะที่เพนตากอนประเมินไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าจริงๆแล้วตัวเลขนี้เนี่ยเพิ่มได้ถึง หนึ่งพัน หัวภายในสิ้นทศวรรษนี้และ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย หัวภายในปี สองพันสามสิบห้า
อืม
ด้วยทีนี้
สองพันสามสิบห้านะฮะ
ใช่ฮะทีนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะอย่างไรเพราะว่าขณะที่ปากบอกว่าพร้อมจะคุยแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพิ่งประกาศดำเนินมาตรการหลายอย่างเช่นจะไม่ขอแจ้งรัสเซียต่อไปแล้วว่าสารภาพหรือที่ตั้งล่าสุดของ ของต่างๆที่ควบคุมโดยสนธิสัญญานี้ก็คือขีปนาวุธและระบบยิงอยู่ที่ไหนจะยกเลิกวีซ่าให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอาวุธ ของรัสเซียแล้วก็ลูกเรือของชาวรัสเซียที่มากับเที่ยวบินต่างๆแล้วก็ยกเลิกการอนุมัติให้เครื่องบินของรัสเซียบินเข้ามาน่านน้ำไอ้น่านฟ้าของสหรัฐด้วยเพราะฉะนั้นคือเป็นการ ทั้งดันและดึงคู่กันอยู่ไม่รู้จะไปทางไหนต่อนะครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ครับ
คุณนพรัตน์เทียนอันเหมินผ่านมาแล้วจะสามสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีพิพิธภัณฑ์เทียนอันเหมินเกิดขึ้นที่เกาะแมนฮัตตันของนิวยอร์กนะครับ
อืม ครับ
มีกำหนดเปิดในวันศุกร์ก็คือวันนี้แหละที่เราออกอากาศ
ครับ
ก่อนครบรอบสามสิบสี่ปีซึ่งจะตรงกับสี่มิถุนายนนะฮะ
ครับ
ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าตอนนั้นเกิดเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยที่จัตุรัสเทียนอันเหมินที่กรุงปักกิ่งของจีนแล้วก็มีการปราบปรามนะครับ
อืม
สถานที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยมีชื่อว่า The June fourth Memorial Museum เป็นสถานที่ถาวรแห่งเดียวในโลกนะที่จะแสดงแล้วก็เล่าเรื่องราวของเหตุการณ์เทียนอันเหมินโดยก่อนหน้านี้มีพิพิธภัณฑ์ลักษณะเดียวกันที่ฮ่องกงและสถานที่ดังกล่าวนั้นน่าเสียดายว่าต้องปิดลงเมื่อสองปีก่อนเนื่องจากถูกกดดันจากทางการนะครับ
อืมครับ
คุณผู้ชมครับ The June fourth Memorial Museum นี้ตั้งอยู่บนอาคารสำนักงานชั้นสี่ของอาคารแห่งหนึ่งบนถนน sixth Avenue บนเกาะแมนฮัตตันนะครับ
ครับ
ผู้ที่เข้าไปเยี่ยมเยือนจะได้เห็นสิ่งของต่างๆจากเหตุการณ์เทียนอันเหมินนะฮะเช่นนะครับป้ายประท้วงในเหตุการณ์ดังกล่าวจดหมายที่เขียนโดยผู้ประท้วง
อืม ครับ อืม
เสื้อที่ยังบอกว่ามีรอยคราบเลือดอยู่นะฮะ
อืม ครับ
รวมถึงภาพถ่ายแล้วก็บทความข่าวที่ให้รายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
อืม
ซึ่งทางการปักกิ่งตอนนั้นเนี่ยส่งรถถังเข้าปราบปรามการประท้วงของนักศึกษาและผู้ใช้แรงงานที่ชุมนุมกันเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับคุณอภรัตน์คงเคยเห็นภาพที่เป็นชายผู้หนึ่งที่ยืนขวางรถถังไว้นั่นก็คือจากเหตุการณ์เทียนอันเหมินนะครับและในบรรดาผู้ประท้วงนะฮะมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าเฟิงโชวตอนนี้อายุห้าสิบห้าปีนะครับเคยเป็นแกนนำนักศึกษาในการเคลื่อนไหวครั้งนั้น
อืมครับอืม ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มาช่วยเป็นผู้วางแผนให้เกิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
อืม
บอกที่งานแถลงข่าวนะบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยช่วยหล่อเลี้ยงความหวังนะว่าสักวันหนึ่งจีนคงจะเป็นประเทศที่มีเสรีภาพในอนาคต
อืม
ทั้งนี้สถานทูตจีนที่กรุงวอชิงตันนั้นไม่ตอบกลับผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ที่ติดต่อไปเพื่อขอความเห็นนะครับทางการจีนก็ยังไม่เคยเปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เทียนอันเหมินแต่ว่ากลุ่มสิทธิมนุษยชนและก็ผู้สังเกตการเชื่อว่าอาจจะมีหลากหลายพันคนครับ
อืม ครับ
ในประเทศจีนการแสดงการรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ถือเป็นเรื่องต้องห้ามและรัฐบาลปักกิ่งก็เพิ่มการควบคุมการเผยแพร่เนื้อหาและความเห็นเกี่ยวกับเทียนอันเหมินในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตัวอย่างหนึ่งก็คือฮ่องกงครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาจัดงานรำลึกเทียนอันเหมินมาแต่ว่าพอปี
อืม
สองพันยี่สิบ เนี่ยถูกห้าม
อืม
ทางตำรวจบอกว่าต้องทำตามกฎเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ
อื
สำหรับในปีนี้ตอนนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะยังไงเพราะไม่เป็นที่แน่ชัดว่าการจัดงานรำลึกที่ฮ่องกงถึงเหตุการณ์เทียนอันเหมินนั้นจะกลับมาใหม่อีกครั้งหรือไม่ครับคุณผู้ฟัง
อืม ครับก็จะมาดูติดตามกันไปนะครับแล้วถ้าเกิดมีใครมีโอกาสไปที่นครนิวยอร์กก็ลองไปเยี่ยมชม อนุสรณ์สถานแห่งนี้ได้นะครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านข่าวที่เรานำเสนอไปได้นะครับทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และรอติดตามทาง Facebook Instagram Twitter และ YouTube รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับขณะทุกท่านอยู่กับทีมงาน วี โอ เอ Thai นะครับในคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ครับ ครับมาดูประเด็นเทศมองไทยกันบ้างเรื่องของว่าที่รัฐบาลใหม่ของไทยเป็นไงบ้างครับคุณณัฐพล
ครับสำนักข่าวต่างประเทศให้ความสนใจนะถึงความคืบหน้าหลังจากที่มีการเลือกตั้งวันที่
อืม
สิบสี่ พฤษภาพฤษภาคมนะ
ครับ
ล่าสุดนะครับ รอยเตอร์ก็ออกรายงานเมื่อวันที่สองมิถุนายนนะเป็นการสัมภาษณ์ศิริกัญญาตันสกุลจากพรรคก้าวไกลครับซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีคลังในความพยายามของก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเธอกล่าวถึงแผนเศรษฐกิจว่าจะทำให้
อืม ครับ
เกิดความสำคัญนะทางทางรัฐบาลก้าวไกลถ้าสำเร็จจริงเนี่ยบอกจะให้ความสำคัญเรื่องสวัสดิการประชาชนจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็กระตุ้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
อืม
ทั้งยังต้องการที่จะลดปัญหาคอร์รัปชันนะครับ
ครับ
ประเทศไทยซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่าการขยายตัวของ จี ดี พี นั่นเอง
ครับ
อยู่ที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ฟื้นตัวอย่างกระท่อนกระแท่นนะครับหลังจากที่ชะลอตัวลงช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า บทความนี้ระบุนะว่าไทย ตามหลังอัตราการขยายตัวของประเทศในภูมิภาคมาหลายปีเช่นเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความปั่นป่วนทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับรอยเตอร์รายงานว่าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลขณะนี้เนี่ย กำลังมีนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำราวๆ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งตัวเลขทำให้ภาคธุรกิจบางส่วนไม่สบายใจนะครับ
อืม
คุณศิริกัญญาวัย สี่สิบสอง ปีก็ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ว่างานหลักของพรรคก็คือเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนนะครับทั้งนี้หากดูอัตราส่วนหนี้ครัวเรือนของขนาดต่อขนาดเศรษฐกิจหรือว่าต่อ จี ดี พี
ครับ
ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีตัวเลขดังกล่าวสูงสุดแห่งหนึ่งในเอเชียเลยคุณนพรัตน์
อืม
โดยหนึ่งในสามของประชากรไทย หกสิบหก ล้านคนรอยเตอร์ว่า ติดกับดักหนี้อยู่ฮะ
ครับ
คุณศิริกัญญาบอกในสัมภาษณ์นี้นะฮะบอกว่าหากก้าวไกลได้บริหารประเทศจะมีนโยบายช่วยภาคครัวเรือนด้านค่าไฟแล้วก็ให้แรงจูงใจต่อธุรกิจขนาดเล็กนะครับเธอระบุว่ารายได้ภาคครัวเรือนนั้นควรจะเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็หวังนะ
ครับ
ว่าถ้าเศรษฐกิจรากหญ้าโตเนี่ยเศรษฐกิจโดยรวมก็จะโตเช่นกันนะครับ ศิริกัญญาซึ่งเคยเป็นนักวิจัยด้านนโยบายสาธารณะกล่าวว่าแผนขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของพรรคก้าวไกลนั้นจะพิจารณาถึงความกังวลของภาคเอกชนด้วยและหวังที่จะทำงานเพื่อให้เกิดการสนับสนุนจากกลุ่มเอกชน และเพื่อเป็นการขยายรายได้สำหรับโครงการสวัสดิการประชาชนพรรคก้าวไกลมองหาวิธีลดความซับซ้อนในการเก็บภาษีการออกมาตรการภาษีใหม่ๆและการลดปัญหาคอร์รัปชันนั่นเป็นถ้อยคำของศิริกัญญาที่กล่าวกับรอยเตอร์ครับบอกทิ้งท้ายด้วยนะครับกับรอยเตอร์ว่าพรรคของเธอนั้นสนับสนุนกลไกตลาดตัวอย่างเช่นการลดการผูกขาดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและประสิทธิภาพมากขึ้นในเศรษฐกิจไทยครับ
อืม อืม ครับนั่นก็เป็นมุมมองของเอ่อผู้ที่อาจจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังคนใหม่ของไทยนะครับต้องรอการจัดตั้งรัฐบาลชัดเจนต่อไปแค่ไหนอย่างไร
ครับ
มาที่สหรัฐกันบ้างครับมาดูการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐวันนี้เขียวยกแผงส่งท้ายสัปดาห์ครับดาวโจนส์พุ่งเจ็ดร้อยจุดหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง จุด เอส แอนด์ พี บวกหกสิบเอ็ดจุดหรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง จุด NASDAQ เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ จุดแต่ว่าราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับขยับมาเรื่องประเด็นสังคมในสหรัฐกันบ้างคุณรัฐพลเดือนนี้เดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่รู้จักว่า Pride Month หรือว่าเดือนแห่งความผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับซึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็คือกลุ่มคนผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือ
ครับ
LGBTQ พลัส นับหมื่นถึงกึ่งแสนนะฮะเดินทางไปที่รัฐฟลอริดาไปร่วมกิจกรรมฉลอง Gay Days ครับผมเป็นเทศกาลที่มีสีสันมากสุดเทศกาลหนึ่งในรัฐจะติดต่อกันมาเป็นทศวรรษแล้วแม้ว่าจะมีกระแสต่อต้านกลุ่มดังกล่าวจากรัฐบาลท้องถิ่นที่นำโดยผู้ว่าการรัฐรอนเดอซันติสก็ตามนะครับโดยแม้ว่าทางจะมีกลุ่มสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นที่สนับสนุน LGBTQ หรือกลุ่มองค์กรสิทธิพลเรือนอื่นๆจะออกคำเตือนให้ผู้ที่อยู่ในข่ายนี้อย่าเดินทางมารัฐนี้เขาบอกว่าอาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนก่อนนะคุณรัฐพลแต่ว่าผู้จัดงานบอกว่าจะตัดสินใจต่อไปและจะขอเชิญชวนผู้สนใจจากทั่วโลกมาร่วมด้วยเพราะถือเป็นงานที่ มีผู้มีความหลากหลายทางเพศมาร่วมงานมากใหญ่อันดับต้นของรัฐเลยแล้วก็บอกว่าจะเป็นการส่งสารไปด้วยว่าทุกคนจะไม่แคร์จะเดินทางมารัฐนี้ต่อไปก็หวังว่างานนี้จะดึงดูดคนได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยนะครับคุณรัฐพลแล้วก็ผู้ที่มางานนี้เนี่ยปกติเขาบอกว่ากิจกรรมมีมากมายเลยไปเดินเล่นตามสวนสนุกต่างๆของเมืองออร์แลนโดในรัฐฟลอริดาหรือไปเดินเล่นกับคนที่แต่งตัว costume สีสันสดใสต่างๆตามจุดต่างๆของเมืองหรือไปเต้นรำตามคลับตลอดคืน
ครับ
หรือไม่ก็บอกว่าจัดปาร์ตี้ริมสระน้ำตามโรงแรมก็ได้เขาบอกว่าก็เริ่มแต่ตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าแต่ไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่วันเสาร์เนี่ยฮะเพราะว่าจะเป็นการรวมตัวของผู้มาร่วมงานที่ Magic Kingdom ในสวนสนุก Walt Disney นะฮะเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นจุดที่จัดงานนี้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยเมื่อก่อนเนี่ยจัดแค่วันเดียวนี้จัดเป็นเกือบเกือบสัปดาห์เขาบอกผู้ที่มางานนี้เนี่ยเพื่อจะรู้ว่าใครมางานนี้ให้สวมเสื้อแดงไปร่วมเดินพาเหรดที่หน้าปราสาทซินเดอเรลล่าสิ่งเดียวที่เขาติงคือบรรยากาศการจัดงานปีนี้อาจจะไม่เหมือนกันก่อนเพราะอย่างที่เรารายงานไปก่อนว่าดิสนีย์กำลังมีปัญหาเรื่องข้อพิพาททางกฎหมายกับรอนเดอซานติสอยู่จากการออกมาต่อต้านหรือคัดค้านกฎหมาย
ครับ
ว่าด้วยความหลากหลายทางเพศการศึกษาเรื่องเพศสภาพชื่อ Don't Say Gay เนี่ยนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะ
ครับ
จัดงานได้ราบรื่นแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าที่แน่เขาบอกมีหลายเมืองในรัฐฟลอริดาเนี่ยเห็นแรงกดดันทางการเมืองและสังคมแล้วตัดสินใจยกเลิกงาน Pride หรือว่าการฉลองความหลากหลายทางเพศไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ คุณนภัสมีอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่าที่รัสเซียเนาะ
ใช่ พูดจากจริงๆปุ๊บเรื่องของการสวนสนุกมาเรื่องสนุกสนุกของคนที่อาจจะไม่สนุกอเล็กเซ่นาวาลนี
ครับ ครับ
คือเป็นผู้นำฝ่ายค้านผู้นำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลสหรัฐที่ถูกจำคุกไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ต่อต้านรัฐบาลรัสเซียเออ
เออรัสเซีย
ครับ
คือเรื่องที่มันตลกสำหรับเขาคือเราไม่คิดเขาจะมีอารมณ์ขันขนาดนี้เขาบอกว่าแต่เขาถูกจับกุมตัวมาเนี่ยเขารู้สึกเบื่อเพราะว่าอยู่ในเรือนจำมันก็ไม่มีอะไรทำไม่มีเขาบอกว่าไม่มีเรื่องสนุกสนานเขาใช้วิธีเขียนจดหมายไปหาเอ่อ
ครับ
เจ้าที่เรือนจำที่ดูแลจัดเรือนจำเพื่อขอของต่างๆมากมายนะฮะซึ่งเขาจดหมายเนี่ยมาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตก็คือคงโพสต์ตาม
อ๋อ ครับ โซเชียลมีเดียต่างๆอืม
สื่อ ต่างๆก็พบว่าแปลกมากเขาบอกมีขอเช่น ยาเส้นราคาถูกๆสองห่ออันนี้เท่าไหร่ขอชุดกิโมโน ขอกีตาร์กีตาร์บาลาไลค่าเขาบอกเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านรัสเซียหน้าตาเหมือนกีตาร์ขอแมลงด้วงมาเลี้ยง ขอสุราชื่อมูนชายก็เป็นแบบวิสกี้แบบหนึ่งนะฮะแรงเออผมก็ไม่เคยดื่มเนาะเขาบอกว่ามาดื่มขอไม้เท้าก็ขอที่ดูโดดเด่นสุดขอจิงโจ้มาเลี้ยง
แรงเป็นเหล้าแรงเออ
คำพูดของ นาวานี่เขียนในโพสต์บอกว่าเมื่อคุณต้องอยู่ในห้องขังไม่มีความบันเทิงอะไรมากมายคุณสามารถสร้างอารมณ์ขันให้ตัวเองได้ด้วยการเขียนจดหมายโต้ตอบกับฝ่ายบริหารเรือนจำก็ได้นอกจากขอของตัวเองแล้วเขาบอกว่าเคยขอโทรโข่งบอกจะให้เพื่อนห้องขังที่อยู่ตรงข้ามที่มีอาการป่วยทางจิตด้วยพูดเหตุผลบอกว่าเขาได้ตะโกนแบบปลดปล่อยเสียงดังกว่าเดิมแล้วก็บอกว่าขอให้ผู้ดูแลเรือนจำมอบรางวัลคาราเต้ดั้งสิบคือสายดำให้กับนักโทษรายหนึ่งที่มีความผิดในการข้อหาฆาตกรรมคนด้วยมือเปล่าเป็นต้นแน่นอนครับทุกอย่างถูกปฏิเสธหมดเลยแต่ที่อาจจะฟังแล้วแปลกคือเขาบอกว่าคำตอบของทางเรือนจำเนี่ยมาเต็มรูปแบบเหมือนกันขอเต็มทุกอย่างเลยมีการ
อืม
ใช้มีการเลขหนังสือมีชื่อย่อของหน่วยงานมีอ้างกฎหมายอ้างกฎทุกอย่างแล้วก็ตอบมาอย่างทางการยกตัวอย่างเช่นเรื่องของคาราเต้ดั้งสิบตอบวันที่แปดเมษายนมีเนื้อหาว่าประเด็นการมอบรางวัลรับรองระดับความสามารถศิลปะป้องกันตัวแบบตอนออกนั้นไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราประมาณนั้นส่วนขอเรื่องจิงโจ้สำนักงานเรือนจำตอบมาว่า
อืม
สัตว์ที่ระบุมาในคำร้องขอของท่านคือสัตว์ที่มีถุงหน้าท้องมีหงอนคู่เราไม่อาจตอบสนองความร้องของท่านได้หรือการขอแมลงด้วงมาเลี้ยงก็บอกว่าแมลงที่ท่านระบุมานั้นเป็นเรื่องของอาณาจักรสัตว์เป็นต้นนะฮะ
เหมือนกับตอบโต้กับ เอ ไอ เลยนะอืม
ก็ประมาณนั้นเขาบอกรอยเตอร์ติดต่อไปยังเรือนจำของนาวานี่แต่ก็ไม่รับการตอบรับที่จะให้ความเห็นมานะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
เรื่องขำขันของผู้ที่เรายังติดตามดูอยู่ว่าชะตากรรมเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับอาจบรายการ
อืม
สุดสัปดาห์วันนี้ด้วยเรื่องราวของเด็กๆนะนะครับ
ครับ อืม
คือทุกปีเนี่ยจะมีการแข่งขันแข่งขันสะกดคำยากภาษาอังกฤษนะ
ครับ
รายการ Scripps National Spelling Bee จะเป็น
อืม
เรียกว่าจุดสนใจของสำนักข่าวต่างๆนะมีถ่ายทอดทางโทรทัศน์ด้วยเพราะว่าความสามารถของเด็กๆเหล่านี้ในการสะกดคำสุดหินเนี่ย
ครับ อืม อืม
สร้างความประทับใจน่าทึ่งต่อผู้ชมนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะฮะทราบแล้วว่าปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะคือใครคุณนพรัตน์
ใครครับ
เด็กชายเดฟชานะครับวัย
อืม
สิบสี่ ปีจากเมืองลาโกรัฐฟลอริดา
อืม
ชนะโดยคว้าแชมป์หลังจากประชันความสามารถสะกดคำถึง สิบห้า ด่านในรอบสุดท้ายนะครับ
อืม ครับ
คำที่ทำให้เดฟชนะคือนี้ผมตั้งสติอ่านนิดนึงนะครับ
ฮะ
Psammophile นะฮะหรือ
อืม
Psammophile นี่ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่ายังไงแต่ว่าแปลว่าสิ่งมีชีวิตที่เติบโตในดินปนทรายนะฮะเป็นเป็นคำที่เดฟได้ต้องสะกดให้ถูกเพื่อที่ชนะแล้วเขาก็สะกดได้แล้วก็เป็นคำที่เราทั้งสองคนก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนเด็กหญิงชาลอตวอลช์นะครับเป็นผู้ที่ชิงกับเดฟ
ครับ
อายุ สิบสี่ ปีเท่ากัน
อืม
มาจากเมืองอาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียเมืองเดียวกับคุณนภรัตน์ที่อยู่ตอนนี้นะครับ
โอ้ ใช่ ครับ
ชาลอตพลาดในคำว่าดาวิลี่ในด่านที่
อืม
สิบสี่ นะ
ครับ
คำนี้เนี่ยมีรากศัพท์เป็นภาษาสกอต
อู้
นะ แล้วก็เป็นคำคุณศัพท์ขยายกริยาแปลว่าอย่างเสื่องซึมนะครับ
โอ้ ครับ
ส่วนผู้ชนะเดฟก็คือได้เงินรางวัลไม่น้อยนะครับห้าหมื่น
ฮะ
ดอลลาร์จากบริษัท อีดับเบิลยู
อืม
Scripps Co และเงินรางวัลและค่าตอบแทนอื่นอีกเพิ่มเติมจากผู้ผลิตสารานุกรม Britannica และพจนานุกรม
อืม
Merriam-Webster นั่นเองนะครับ
ครับ
เด็กชายเดฟผู้นี้นะมีกิจกรรมยามว่างคือชอบอ่านหนังสือ
อืม
ชอบเล่นเชลโลเล่นเทนนิสแล้วก็ทำโจทย์เลขเป็นกิจกรรมยามว่างนะ
โอเค อืม
เข้าร่วมแข่งขันปีนี้ร่วมกับเด็กทั้งหมดสองร้อยกว่าคนน่าสนใจด้วยเรื่องว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย มีรายละเอียดอย่างไรคือเขาบอกเก้าสิบสี่คนเป็นเด็กหญิงหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนเป็นเด็กชายเด็กสองคนระบุว่าเป็นเพศหลากหลายหรือ non-binary
ครับ อืม อืม ครับ
และอีกหนึ่งคนไม่ระบุเพศนะครับ
อืม ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากจากรายการ Spelling Bee นะครับรายการยอดฮิตของคนชอบศัพท์ยากๆ
อืมรายงานทุกปีก็มีศัพท์ใหม่ทุกปีเราก็ไม่รู้จัก
ศัพท์ใหม่สำหรับเราใช่แต่น้องๆเขารู้จักไง
เนาะ ใช่ใช่ใช่ ก็ก็น้องเขาเป็นอัจฉริยะนะฮะตัวน้อยก็น่านับถือมากนะฮะก็ทุกปีก็เรานำเสนอนะครับได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆกันอย่างที่บอกไปนะครับทุกอย่างที่เราเล่าไปจริงเนื้อหายาวกว่านี้ไปอ่านได้นะครับที่เว็บไซต์
อืม ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับวันนี้ก็ครบถ้วนทุกอย่างที่เรานำมาเสนอเตรียมมาเสนอในรายการแล้วก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนวันหยุดสบายๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณณัฐพลอ่อนสนิทต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐการเมืองอเมริกันพร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญรวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการและยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณจากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอเพื่อความเที่ยงตรงทันเหตุการณ์และมีประโยชน์ในทุกๆวัน